สวัสดีครับ คลิปนี้ Fluke Family ขอเริ่มต้นด้วยการส่งกำลังใจนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ทหารทุกท่านนะครับที่อยู่ในแนวหน้านะครับกับสถานการณ์เหตุการณ์การปะทะกันนะครับระหว่างกัมพูชาและไทยณขณะนี้นะครับรวมถึงขอแสดงความเสียใจนะครับและแสดงความอาลัยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับกับเหตุการณ์นี้ทุกท่านครับ ทุกคนครับวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์นะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมนะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะลงเล่นเกมนัดแรกนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเช้าวันพรุ่งนี้เราจะลงสนามเกมแรกละนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่อเมริกานะครับในซีรีส์ของการทัวร์อเมริกาในช่วงของการ pre-season แบบนี้นะฮะ6โมงเช้าเดี๋ยวเรารู้เรื่องกันนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในช่วงของการ pre-season นะครับเกมแรกนะครับก็แน่นอนฮะรูเบน อโมริมก็ต้อง press conference นะครับให้สัมภาษณ์แถลงข่าวนั่นนี่นู่นนะครับซึ่ง บทสัมภาษณ์เรื่องของการแถลงข่าวถือว่าน่าสนใจครับเพราะว่าตอนนี้ เขาจะเรียกว่าข่าวคราวเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยอาจจะ ช่วงเบาบางลงไปแล้วนะครับเพราะศูนย์หน้าที่มีอยู่ตอนนี้มันก็เห็นอยู่นะครับว่าในหลายๆคนเนี่ยแมนยูเนี่ยซื้อไม่ได้เอื้อมไม่ถึงนะครับจะมีเต็มที่ก็ อาจจะเป็นโอลิวัตกินส์นะฮะที่อาจจะอยู่ในดีลที่สามารถแลกเปลี่ยนต่างๆนานาได้หรือไม่นั่นนี่นู่นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วภาพรวมของกองหน้าที่ เป็นข่าวกับแมนยูเนี่ย โอ้โหยังอีกไกลยังอีกไกลนะครับอ่ะแต่วันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมนะครับที่เขาพูดถึงสูตรต่างๆนะครับกับการที่จะใช้เรื่องของนักเตะในตำแหน่งเกมรุกเครื่องของนักเตะเบอร์ 10 มิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นยังไงการได้มาซึ่งคุนย่านะครับการได้มาซึ่งเอ็มบีโมบทบาทของบรูโน่ เฟอร์นันเดสและที่สำคัญคือนี่เป็นการเอ่ยปากพูดแบบชัดเจนครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ กับบทบาทการเล่นของคอบบี้เมนูนะครับวันนี้ผมรวบรวมบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมนะครับที่ press con แถลงข่าวเอาไว้นะครับก่อนที่แมนยูนั้นจะเล่นเกมอุ่นเครื่องในวันอาทิตย์ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับช่วง 6 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรานะครับก็ติดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่า ทบทวนเรื่องของโปรแกรม pre-season ดูกี่โมงช่องทางไหนยังไงบ้างแล้วก็บทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องฟลุกแฟมจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Family ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปนี้นะครับวันนี้ผมจะเน้นไปที่เรื่องของบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมนะครับที่ให้สัมภาษณ์ไว้ในช่วงการ press con ที่อเมริกาก่อนเกมที่แมนยูนั้นจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง 6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะฮะ เอาเรื่องช่องทางก่อนช่องทางการรับชมการถ่ายทอดสดนะครับเพื่อแฟนๆของฟลุกแฟมทุกท่านนะครับที่กังวลว่าจะดูทางช่องทางไหนนะครับ ช่องทางแรกนะครับ MUTV นะครับ MUTV ทางแอปพลิเคชันของ MUTV ปกติที่ใคร ที่เรียกว่ารู้อยู่แล้วนะครับก็จะตาม subscribe เป็นแบบรายปี200นะครับก็สามารถดูเกม pre-season ของแมนยูได้มี full match มีนั่นมีนี่ก็คือเรียกว่าได้สิทธิพิเศษเยอะนะครับแล้วก็มีเกมของถ่ายทอดสดของ ทีมเยาวชนให้ดูด้วยนะครับแต่ pre-season เนี่ยเต็มๆเราได้ดูทาง MUTV อยู่แล้วนะครับ200 บาทกับการ subscribe รายปีนะครับก็เป็นการอุดหนุนสโมสรด้วยนะครับก็สามารถดูได้แล้วก็ cast ขึ้นจอได้ด้วยนะอันนี้ทาง MUTV นะปกติผมก็จะดูทางช่องทางนี้นะครับแล้วก็ทางช่องทางของเจ้าของลิขสิทธิ์ใหม่นะครับของพรีเมียร์ลีกนั่นคือของทางโมโนนะครับผมเองก็สมัครเพิ่งสมัครเมื่อวานก็เลยอันนี้เลยมาแชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรก็มีบรรยายไทยนะครับของทางโมโนนะครับผมก็สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับก็สมัครแบบถ้าอยากสมัครแบบรายเดือนก็รายเดือนก็ได้นะครับถ้าสมัครแบบรายปีรายปีก็ได้ก็ตามสะดวกได้เลยนะครับทางโมโนก็จะมีภาคมีบรรยายไทยทั้ง3เกมที่อเมริกานั้นแฟนๆแมนยูได้ดูหมดเลยสะดวกทางช่องทางไหนก็รับชมทางช่องทางนั้นเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จบเกมแล้วเราค่อยมาคุยกันเดี๋ยวจะหาว่าฟุกแฟมไม่บอกช่องทางการรับชมแล้วจะดูได้ยังไงนะครับจะได้ไม่ต้องถามจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะกูจะดูทางไหนดีวะอะไรแบบนี้นะฮะอ้าวโอเคมาดูบทสัมภาษณ์ของทางรูเบน อโมริมนะครับที่ให้สัมภาษณ์ไว้ เอาเรื่องของการเสริมทัพนักเตะใหม่ก่อนอ่ะฟังกันดีๆนะฮะอโมริมพูดถึงการเสริมทัพเสริมทีมนักเตะใหม่บอกว่าเขาก็พอใจมากๆนะครับกับการเสริมนักเตะใหม่นะครับบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญ ว่าทำไมต้องเซ็นนักเตะใหม่เข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับบอกว่าบางเคสเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่เขาก็ค่อนข้างโอเคครับทั้งมารุสคุนย่ารวมถึงบ้านเอบิโมนะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาได้พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับนั่นจึงเป็นเรื่องสำคัญเขาพูดถึงความสำคัญของมารุสคุนย่าครับทุกคนครับก็บอกคุนย่าเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับมันทำให้ตัวเขาเองก็สามารถจัดชุด 11 ตัวจริงได้ง่ายขึ้นนะครับพอมีเอมิโมเข้ามานะครับผนึกกำลังร่วมกับคุณย่านะครับทีมก็จะดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆอันนี้ก็พูดเองนะครับทีมก็จะดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆนะครับก็ชื่นชมว่าทั้งสองคนนี้เป็นตั้งแต่ที่ถ่อมตัวนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญก็เรียกว่าทำให้ เรียกว่าเหมือนทั้งสองคนนี้ก็มีทางเลือกอื่นๆนะครับแต่ก็เลือกที่จะมาอยู่กับสโมสรนะครับเขาชื่นชมสองคนนี้บอกว่า มาอยู่กับสโมสรทั้งที่รู้สถานการณ์ของสโมสรอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ก็ยังเลือกที่จะมาอยู่กับเราอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้บอกว่า เขาเริ่มต้นทีมได้ในการได้ทีมแบบครบๆก็ทำให้เขาก็สบายใจมากขึ้นในราวๆนี้นะฮะคราวนี้ เรื่องของการเซ็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับอโมริมบอกว่าก็ต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์แม้ว่าคุณย่าจะยังอายุน้อยแต่ก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาพอสมควรแล้วนะครับนั่นคือนโยบายในการเซ็นนักเตะของยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็นักเตะเหล่านี้ก็สามารถรับมือกับแรงกดดันได้ด้วยนะฮะคราวนี้มาดูพื้นที่สำหรับคอบบี้เมนูครับแน่นอนว่ามันก็จะเป็นคำถามเป็นเครื่องหมายคำถามอย่างที่เราทราบกันผมก็คุยเรื่องนี้ไปบ่อยเหมือนกันว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยชัดเจนว่าเมนูจะเล่นตรงไหนเมนูเล่นตัวบนเยอะนะครับ เล่นตัวบนก็เยอะนะครับเล่นลงมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางอาจจะผมว่าไม่เยอะเท่าตัวบนนะครับก็เฉลี่ยกันลงมาเล่นนะครับก็ตำแหน่งไม่ชัดเจนเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวอะไรมั่วไปหมดนะครับ เขาพูดถึงตำแหน่งของโคบี้เมนูอโมริมบอกว่าตัวของเมนูเนี่ยเล่นในทุกพื้นที่ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวเล่นตัวบนเยอะหน่อยนะครับแต่ก็สามารถ drop มาเล่นตัวต่ำลงมาได้ในแบบตำแหน่งเบอร์ 8 หรือเบอร์ 6 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องการให้คอบบี้เมนูนั้นได้ครอบครองบอลครับ ยิ่งเมนูได้ครอบครองบอลได้เล่นกับบอลมากเท่าไหร่ก็จะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับเขาชื่นชมคอบบี้เมนูว่า มีพรสวรรค์สูงมากนะครับคิดว่าเมนูต้องเพิ่ม speed ของจังหวะเกมขึ้นมาอีกนะครับก็มีแผนสำหรับเมนูด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปการแย่งตำแหน่งตัวจริงในแต่ละสัปดาห์นั้นมันจะเข้มข้นมากขึ้นทุกคนต้องเตรียมพร้อมสำหรับที่จะลงแข่งขันนะครับการได้ลงแค่ สำหรับการได้ลงแค่เล่นแค่นัดเดียวหรืออาจต้องลงเล่นทุกนัดนั่นคือจุดสำคัญของ ซีซั่นนี้นะครับบรูโน่บ้างนะครับบรูโน่ อามาริบอกว่าแน่นอนครับบรูโน่เนี่ยเล่นได้กับบทบาทการลงเล่นตัวต่ำลงมานะครับปรับเปลี่ยนระหว่างเกมได้เลยนะครับแต่ทีมก็จะขาดบรูโน่ในบทบาทเบอร์ 10นะครับ ก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยตอนที่ไปเล่นเบอร์ 10 ก็ต้องถอยลงมาเพื่อรับบอลด้วยแล้วก็กลายเป็นว่าไม่มีใครยืนในตำแหน่งเบอร์ 10นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าบรูโน่ตำแหน่งก็สามารถไปยืนอยู่ข้างหน้าสุดได้เหมือนกัน พูดถึงลุคชอก็ชื่นชมลุคชอด้วยนะครับบอกว่าเป็นนักเตะระดับโลกนะครับสังเกตได้จากรายละเอียดการเล่นของเขานะครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ คุณย่านะครับเขาบอกว่าแน่นอนฮะ คุณย่าพูดถึงอันนี้บทสัมภาษณ์คุณย่านะเขาบอกว่าอันนี้หวานเจี๊ยบเลยเขาบอกยูไนเต็ดคือสโมสรในฝันของผมครับและผมสามารถทำให้ฝันของตัวเองเป็นจริงการได้มาอยู่กับยูไนเต็ดสำหรับผมไม่ใช่แรงกดดันแต่มันคือความเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมไม่คิดว่ามันต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกเริ่มหรอกนะ ผมแค่คิดว่าเป็นตัวของตัวเองและช่วยทีมให้ได้หวานเจี๊ยบนะฮะคราวนี้มาดูกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับคุณผู้ชมครับกับการมาทัวร์อเมริกานะครับก็แน่นอนครับในแทบทุกซีซั่นแล้วก็จะเห็นแมนยูมา เก็บตัวแล้วก็ทัวร์อเมริกาตลอดนะครับผู้สื่อข่าวเจมส์ดังเกอร์บอกว่าการมาทัวร์อเมริกาครั้งนี้ครับมีทีมงานน้อยกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับมีเจ้าหน้าที่เพียงแค่ราวๆ60 คนครับที่เดินทางไปร่วมกับทีมนะครับไม่รวมอโมริมสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายปรับลดค่าใช้จ่ายของสโมสรโดยความต่างจากทัวร์ ก็เมื่อ 10 ปีก่อนราว 10 ปีก่อนนะครับในยุคของหลุยส์ฟานกาลนั้นมีเจ้าหน้าที่ถึง 140 คนนะครับ ในการทัวร์ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมมีกิมมิคมาเพิ่มเติมครับมีหัวหน้าเชฟด้านโภชนาการคนใหม่นะครับนั่นคือวิลคาวาโยที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับแทนที่ของโอมาเมเชียนนะครับที่ออกจากทีมไปตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับโดยตอนนี้มีเมนู ข้าวพุดดิ้งครับที่กำลังได้รับความนิยมจากเหล่าบรรดานักเตะเป็นอย่างมากเลยนะครับเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับตามข่าวรายงานบอกว่าอโมริมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเร่งเครื่องฝึกซ้อมนักเตะอย่างหนักเข้มข้นสูงที่ชิคาโก้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูกาลใหม่แม้ว่าอากาศจะร้อนจัดนะฮะในวันพุธนะครับอากาศร้อนนะครับแต่ทีมก็ยังคงซ้อมแบบเข้มข้นยาวนาน2ชั่วโมงครึ่งตั้งแต่8โมงเช้านะครับ คราวนี้พอเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับอโมริมก็ลดความเข้มข้นลงมาเหลือ 90 นาทีนะครับแล้วก็มีเจสันวิลค็อกซ์รวมถึงโอมาบราด้านั้นคอยสังเกตการอยู่ด้วยนะครับอันนี้คือภาพทั้งหมดที่หยิบมาฝากหยิบมาคุยกันนะครับอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมครับวันแรกวันพรุ่งนี้แล้วนะครับการอุ่นเครื่องในช่วงของโปรแกรม pre-season วันอาทิตย์ที่ 27 6 โมงเช้าเป็นต้นไปหลังจบเกมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าผลงานของแมนยูเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนมองยังไงบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับฝากเอาไว้กับทริปแดงเดือดครับ ใครสนใจ อยากไปดูแดงเดือดกับฟลุกแฟมนะครับเดือนตุลาคมนะครับ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับที่ Line @BC Journey นะครับที่ผมขึ้นให้ตรงนี้ BC Journey นะครับเราจะไปดูเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์มีทัวร์ โอลด์แทรฟฟอร์ดดูเกมที่แอนฟิลด์ลงมาเที่ยวลอนดอนและที่สำคัญคือเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวปารีสฝรั่งเศสด้วยครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้ 185,000 บาทนะครับท่านใดสนใจ add ไลน์มาคุยกันได้เลย Fluke Family จับมือกับพี่ชัยสรุตนะครับและบริษัท BC Journey ร่วมดูแลทุกท่านนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ